สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับช่องเย็นจิตพารวยทุกคนเลยนะคะ เราก็มาเดินทางกันต่อนะคะมาไปด้วยกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณของเรานี่เอ่ยนะคะ อย่าทอดทิ้งกันนะคะอย่าทอด อย่าทอดอย่าทิ้งอุ้มชูก็พอ เออข้างเอ่ยเออข้างเอ่ยอุ้มชูพี่น้อง <laughs> จะเฝ้าทิมเฝ้าป้า จะเฝ้าล่าหนีไกลจะเฝ้าไปไกลห่างเด้อพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พี่น้องกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปู่เสาหล้าเพิ่นให้มาแล้วสาวดำก็ต้องเฝ้าเขียนให้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมค่ะพี่น้อง ตัวทางแนวเลขก็มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าผู้จึงหนึ่งก็เข้ามาหลายงวดแล้วก็บ่เข้าก็มี เหมือนลูกบุญธรรมนะคะเข้าสี่งวดติดเลยเลขแค่สี่หางนะ แล้วก็ไม่เข้าสี่งวดแล้วงวดเมื่อกี้นี่เข้าทั้งสามตัวทั้งสองตัวบนพี่น้อง เพราะงวดที่หาเขาเลิกขันของเพิ่นเขางวดนี้ก็ต้องเขาอีกตามที่สาวดำเคยจับ สังเกตเพิ่นมานะคะ ติดเขาซี่กันติดสี่งวดแต่ว่าบ่เขา สี่งวดบัดนี้อืม จำไว้บัดนี้พองวดที่หาเขาเลยค่ะเขาสามตัวเลยเก้า สองเจ็ดแล้วก็เขาสองเจ็ดอีกพี่น้องถือว่าเขาเนาะมันออกเก้าเจ็ดสองแล้วก็ออกเจ็ดสองเนาะพี่น้องบนเนาะ ถือว่าเขางวดนี่ มาค่ะมาแล้วปู่เสาหล้า สำหรับปู่ทุกปู่ที่อยู่ในช่องเย็นจิตพารวยนี่ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ก็ สลับกันเข้าอย่างนี้แหละนะคะ อ่างวดนี้ปู่เสาหล้านะคะให้มาที่สามเจ็ดแปดและหกศูนย์ค่ะ สิมีศูนย์บ่พี่น้องเนาะสามเจ็ดแปดหกศูนย์ค่ะสองตัวตัดให้แล้วมีเจ็ดแปด สามหก เจ็ดสาม อ้าว ยังนี่เจ็ดแปดสามหกเจ็ดสามพี่น้อง ศูนย์เจ็ด แปดสามและหกแปด ปู่เสาหล้าเด้อพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะเลื่อนผ่านเด้อค่ะถ้ามักแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้แล้วก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทีวีเนี่ยเด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ จังซี่แล้วก็ลูกบุญธรรมเนาะพี่น้องบ่ได้มีหยังแน่นอนเนาะเบิ่งดูเพิ่นเข้าสี่งวดติดเลยเรียกเพิ่นให้แค่สี่หางซ้ำนี่พี่น้องเนี่ย เนี่ยเจ็ดสองสี่อ่าสองเจ็ด สี่เจ็ดสองเก้าสี่เก้าซ้ำนี่พี่น้องเพิ่นให้มาซ้ำนี่ล่ะ บ่เข้าเข้าติดกันสี่งวดค่ะ ก็บ่ดังเนาะพี่น้องเนาะเป็นน้ำดวงน้ำเด้แล้วก็บ่เข้างวดที่ห้าบ่เข้าหกบ่เข้าเจ็ดบ่เข้าแปดบ่เข้าพองวดที่เก้าเข้าก็คือเข้าสามตัวเลยพี่น้อง ตอนแรกเพิ่นให้มานี่ก็ถือว่าเข้าสองตัวนี่เนาะบัดนี้เพิ่นให้มาอีก ตัวนี้กับตัวนี้ น้องพี่น้องจังซี่แหละเนาะเอ้าบัดนี้เฮาก็ ตัวตัวใหม่ก็ได้มาแล้วลงให้แล้วเนาะตัวใหม่ ตัวใหม่ของเลขของลูกสละ ไอ้ลูกอ่า อันนั้นเนาะพี่น้องบานนี้เฮามา อันนี้ก็คืออันอัน อันงวดใหม่ค่ะงวดที่วันที่ที่ถึงนี่เนาะงวดหนึ่งกุมภานี่เนาะพี่น้อง หนึ่งกุมภาลูกบุญธรรมให้มาตามนี้นะคะบทเด่นบนล่างสี่กับเจ็ดเด้อพี่น้อง สี่กับเจ็ดค่ะ สี่กับเจ็ดเพิ่นให้มานี่พี่น้องสี่กับเจ็ดเด้อ บาทนี่พี่น้องผู้จังหนึ่งก็ได้เบิ่งแล้วผู้จังหนึ่งบ่ทันได้เบิ่งเนาะลูกบุญธรรมให้มาเด่นบนล่างสี่กับเจ็ดเพิ่นให้มาหางเดียวกับสี่สามเจ็ด ตัดก็มีสามสี่สามเจ็ดสี่เจ็ดเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเลข ลูกบุญธรรมสระบุรีบาทนี้ก็มาเบิ่ง ปู่ชัยภูมิค่ะพี่น้องสำหรับปู่ชัยภูมิ ให้มาแล้ว ผู้หนึ่งว่าเอาคือจังกระดาษบ่คือเก่าบ่คือเก่าพี่น้องเด้อบ่ได้เข้าตลาด คือจังจะได้เข้าเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกุมภากับปู่ชัยภูมิให้มาที่ศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่เก้าแล้วก็เจ็ดสาม จับสองตัวบนล่างมีสี่ศูนย์สี่เก้าเจ็ดเก้า ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดและเก้าสามค่ะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมักบ่ ถ้ามักเข้ากะแคปหน้าจอเลยค่ะ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปเลยค่ะ ถ้าเราไม่ชอบเราไม่ถูกอกถูกใจแล้วก็เฮาก็มองผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ มองผ่านไปถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ คันชอบเฮาก็ บ่ยากกับพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปเลยค่ะ งวดเมื่อกี้นี่แม่สมุทรปราการเพิ่นกับเขาเนาะพี่น้องเนาะแต่งวดนี้บ่ทันได้มาเด้อค่ะ แม่สมุทรปราการเลขออกเก้าเจ็ดสอง แล้วก็ล่างศูนย์สองแม่เพิ่นเข้าสองเจ็ดเด้อพี่น้อง นี่เข้าที่สองเจ็ดนี่ค่ะพี่น้อง สองเจ็ดแม่สมุทรปราการค่ะเพิ่นโอ้ยเพิ่นก็สิให้ใกล้ๆหวยออกพี่น้อง อีกสามมื้อจังสิเพิ่นจังสิให้มาของแม่สมุทรปราการล่ะค่ะแต่ว่าของลูกบุญธรรมนี่หวยออกปั๊บเพิ่นก็ เป็นหวยสูตรคำนวณเพิ่นเนาะเพิ่นก็เฮ็ดให้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มีเท่านี้ค่ะพี่น้อง มีซ้ำนี่ก็เบิ่งกันซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นนี่มีหลายจ้ะ อ่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจเย็นจิตพรทีวีแน่เด้อพี่น้องเด้อ จะเฝ้าถิ่มเฝ้าปะเฝ้าล่าเฝ้าห่างกันเด้อค่ะ คันเฮาบ่มักเฮากะ มองผ่านไปเนาะถ้ามักก็แคปหน้าจอแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไป ให้กำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้พี่ขอให้พี่น้องไปไสมาไสให้ ไปรอดปลอดภัยกลับก็ให้กลับอย่างปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกด้านเด้อพี่น้องผู้ใดเป็นช่างเสริมสวยก็ให้ลูกค้าเยอะๆผู้ใดขายของก็ให้ขายหมดทุกมื้อทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ อืม อาหาปตาเป่ากลับบ้านหรือว่ายู่รถเป่ากลับบ้านเพราะว่า ขับรถเป่ากลับบ้านเนาะเพราะว่าขายหมดเกลี้ยงแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอทุกท่านโชคดีเด้อจ้าเด้องวดนี้จ้า